สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มีของจะมาเปรียบเทียบกันนะคะให้ทุกคนได้ดูค่ะ เป็นไฮไลท์นะคะ ระหว่างราคา 1,600 บาท กับราคา 180 บาท ตัวไหนจะดีหรือจะโดดจะเด้งกว่ากันค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเจลจะมาแนะนำไฮไลท์ที่เจลชอบมากๆเลยในแบบครึ่งปีนี้นะคะ เป็นของ Becca นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Shimmering Skin Perfector Press สี Champagne Pop ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเขา co-product กับ Jaclyn Hill นะ ซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ชาวตะวันตกนะคะ แล้วสีที่เจลซื้อมาอันนี้เจลใช้มาแบบนานมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลย เพราะว่าเป็นสีที่สวยมาก มันจะเป็นสีทองน้ำตาลประมาณเนี้ย พอทาไปแล้วเนี่ยหน้ามันจะดูแบบวิงวิง glow glow ดูแบบบรอนซ์ฝรั่งฝรั่งสายฝอนิดนึงค่ะ product เขาก็โอเคเลยนะ เขามีกระจกใหญ่ๆมาให้นะ แล้วก็เป็นแบบซิปแบบนี้ซึ่งทำให้เวลาหล่นเนี่ยไม่แตกนะคะ อันนี้เจลชอบมากเลย ตัวนี้เนี่ยเจลซื้อที่ Sephora นะคะ จริงๆราคา 1,650 บาท แต่เจลตีเป็นตัวเลขกลมๆเนาะ 1,600 บาท ซึ่งเจลจะเอามาเปรียบเทียบนะคะกับไฮไลท์ของ ODBO นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Baked Highlighter นะคะ เป็นรุ่นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าเจลเนี่ยเคยทำรีวิวไฮไลท์ของ ODBO แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเจลไม่ได้ซื้อมาแล้วเจลมาซื้อที่หลังเนาะ เพราะว่ามีคนแนะนำมาว่าไฮไลท์ตัวนี้เนี่ยที่เป็นรุ่นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ยเขาบอกว่าใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเจลยังไม่ได้ลองเลยนะ เป็นรุ่น Baked Highlighter 402 นะคะ ตัวตลับเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแบบว่าดำๆแบบนี้เนาะ หน้าหลังประมาณนี้ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่ดูพรีเมียมมากเลย อันนี้เจลชอบมากดูแบบเหมือนราคาประมาณแบบ 400-500 เลยแต่จริงๆ อันนี้ราคาแค่ 180 บาทเท่านั้นเองค่ะโดยตัวไฮไลท์ทั้ง 2 อันเนี่ยขนาดมันก็จะแบบใกล้เคียงกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความจุของแต่ละอันกันดีกว่าเนาะสำหรับไฮไลท์ของ Becca ตัวนี้นะคะ เขาให้มาทั้งหมด 8 กรัมนะคะ ส่วนของ ODBO เนี่ยเขาให้มาทั้งหมด 15 กรัม ซึ่งถือว่าเยอะกว่าของ Becca ตัวนี้อีกนะ แล้วก็แบบว่าโหยตัวนี้ให้มาแบบจุใจมาก แล้วก็ดูแบบใช้ได้นานมาก แต่จริงๆของ Becca เนี่ยซื้อมาแบบเป็นปีแล้วก็ยังจะไม่หมดสักทีนะ อันนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลอง swatch สีกันที่มือดีกว่าเนาะ ระหว่างไฮไลท์ทั้งสองตัวนี้นะคะ ของ Becca เนี่ยจะเป็นสี Champagne Pop ซึ่งมันจะเป็นสีออกทองๆแบบนี้ พอทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะวิ้งวิ้งแบบเนี้ยตกกระทบกับแสงประมาณเนี้ยดูเป็นสีทอง สวยๆประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเจลเคยอยู่ในแบบ favorite ประจำเดือนเหมือนกันนะ ซึ่งชอบมากเลย แล้วก็ของ ODBO ตัวนี้นะ เจลจะ swatch เหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บอันนี้จะเป็นสีขาวๆนิดนึงนะ เจลหาอีกสีนึงไม่ได้อะเจลก็เลยเป็นสีขาว เจลว่ามันคล้ายๆสีโอปอลของ Becca นะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ย เจลรู้สึกว่าของ Becca จะมีความละเอียดมากกว่าเนาะ ในราคา 1,600 บาทแน่นอนมันมีความละเอียดมากกว่าแต่ว่าลองดูที่เนื้อสีเนี่ยสีจะชัดเจนทั้งคู่เลยนะแล้วก็มีความเหมือนแบบแสงตกกระทบเงาได้ดีมากเลยคือตอนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้าไฮไลท์มากแล้วก็มีไฮไลท์อยู่ในกู่เยอะมากเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมาแบบเปิดกู่ไฮไลท์ที่มีให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าไฮไลท์ตัวไหนเนี่ยเหมาะกับคนที่มีผิวคล้ำผิวสีแทนแบบเจลแล้วก็ทาแล้วดูไม่น่าเงาเกินไปโดยแบบเหมือนแบบหน้ามันอะไรแบบนี้ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเจลจะมาลองทาที่หน้าเนาะแล้วก็ลองเปรียบเทียบว่า2อันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างที่หน้าเนาะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเจลมองว่าไฮไลท์ที่ดีเนี่ยมันควรที่จะไม่เน้นเรื่องของรูขุมขนมากเกินไปอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เจล concern มากเพราะว่าเจลไม่ชอบไฮไลท์ที่มันเป็นหนาๆแบบมี glitter ที่มันดูแบบพอทาไปแล้วเนี่ยมันทำให้รูขุมขนมันขยายใหญ่ขึ้นซึ่งเดี๋ยวเจลจะมาลองทั้ง2ตัวนี้ที่หน้าจริงๆเลยนะว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะเอาของอะไรก่อนดีเอาของ Becca ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจลจะใช้ของ Becca นะคะทาที่หน้านะคะใช้แปรงแบบนี้นะคะปึ๊บปึ๊บนี่จิกเนื้อสีออกมาได้แบบโอเคเลย แล้วก็นิดนึงเอาข้างนี้นะคะ ว้าว ตัวนี้เนี่ยเจลเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเจลชอบมากมันเป็นไฮไลท์ที่แบบไม่ได้ดูทำให้หน้าดูเงาเป็นหนังปลาทูมากเกินไปแต่ว่ามันมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็ดูสวยเห็นไหมเห็นไหมดูข้างหน้าอันนี้เดี๋ยวเจลทาไฮไลท์มาถึงข้างหน้าเลยนะจะได้ดูชัดๆดูดีมันเข้ากับลุควันนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสีทองเนาะ แสงมันตกกระทบแล้วมันดูแบบหน้าเราพุ่งขึ้นมามากแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รูขุมขนมันดูเด่นมากขึ้นนะซึ่งตัวเนื้อของ Becca ตัวนี้เนี่ยเจลชอบมากๆแล้วก็มันทำให้สีผิวของคนที่เป็นผิวสีแทนเนี่ยมันดูแบบเปล่งปลั่งมากขึ้นอ่ะไม่รู้อันนี้คิดไปเองไหมแต่ว่าชอบมากๆเลยของ Becca ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองของ ODBO กันบ้างดีกว่านะคะราคา180 บาทตัวนี้เนี่ยมันจะเทียบชั้นของ Becca ในราคา 1,600 บาทได้หรือเปล่าค่ะเอาล่ะเราลองอันนี้นะ อันนี้จิกสีออกมาน้อยกว่าของ Becca นะของ Becca พอจิกออกมามันก็เป็นแถบสีเลยแต่พอของ ODBO เนี่ยจิกสีมันไม่รู้เป็นสีขาวด้วยหรือเปล่านะแต่เจลมองว่ามันจิกสีออกมาได้น้อยกว่าของ Becca นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นฝุ่นเยอะกว่ามากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองดูที่หน้ากัน มันเป็นไฮไลท์ที่มีสีขาวมากกว่าข้างนี้นะ ข้างนี้มันจะเป็นไฮไลท์สีน้ำตาลทอง ข้างนี้มันจะเป็นไฮไลท์สีขาว ซึ่งเจลเนี่ยมองว่ามันคล้ายๆกับสีโอปอลของ Becca นะ ถ้าเปรียบเทียบกันแบบสีต่อสีเนี่ย อันนี้ส่วนตัวนะ มันทำให้ตรงรูขุมขนมันดูใหญ่มานิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีความเยอะมากเกินไป ถ้าถามว่าใช้ทดแทนของ Becca ได้ไหม อันนี้เจลว่าใช้ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เป็นเนื้อที่มันหนักมากเกินไป แล้วก็เป็นเนื้อที่ใหญ่เนี่ยไม่ใช่เลย อันนี้เป็นเนื้อที่ละเอียด แล้วก็ดูแบบพุ่งเหมือนกันนะ จริงๆเนี่ยตัวราคามัน180 บาท เจลว่ามันคล้ายๆกับของยี่ห้อที่เจลเคยรีวิวไปอะไรนะเมเรสกาใช่เมเรสกาอันนั้นราคาประมาณ 400-500 ซึ่งเจลมองว่าคล้ายๆกันเลยนะ นี่เห็นไหมข้างนี้มันจะไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลทองแต่ว่าเจลชอบข้างนี้มากกว่าเพราะว่ามันดูไม่เงาเกินไปข้างนี้มันจะดูเงาเงาแต่ถามว่าสวยไหมเฮ้ยมันโอเคเลยแต่มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับลุคของวันนี้เท่าไหร่นะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะจากที่ลองของทั้งสองอันเดี๋ยวเจลจะลองเอาของ ODBO นะไฮไลท์ที่จมูกก่อนเพราะว่าตัวของ ODBO เนี่ยเจลยังไม่เคยรีวิวเลยตัวนี้ลองมาดูที่จมูกว่ามันทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูใหญ่แล้วก็บานเหิบขึ้นหรือเปล่านะ ตัวนี้คนที่มีผิวคล้ำเนี่ยต้องค่อนข้างระวังหน่อยด้วยความที่มันเป็นสี02นะทาไปเนี่ยมันจะมีความเทาอ่ะเข้าใจคำว่าเทาไหมมันไม่ใช่สีขาวไฮไลท์นะต้องระวังนิดนึงมันจะเป็นสีเทาๆแล้วก็รูขุมขนก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะอันนี้โอเคเลย จริงๆเนื้อมันละเอียดมากเลยนะโอเคเลยอะดูวิบวับมากดูไฮไลท์แบบหน้าพุ่งจริงๆเลยตัวนี้แต่ถ้าใครดูในคลิปเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าของ ODBO เนี่ยดูแบบอลังการงานสร้างมากกว่าของ Becca อีกนะแต่เจลชอบความธรรมชาติของ Becca นะมันดูไม่สะเทินน้ำสะเทินบกมากเกินไปอะแต่ว่าก็ถือว่าเจลชอบทั้งสองตัวไม่ได้รังเกียจเท่าวันไหนที่เจลแบบว่าอยากจะหน้าพุ่งหน้าดูแบบมองเห็นไกลๆแบบ5กิโลเมตรแล้วมองเห็นมาถึงตรงนี้เจลว่าของ ODBO นี่ตอบโจทย์มากดูพุ่งมากแต่ว่าวันไหนอยากดูธรรมชาติดูเป็นงานแบบเกาหลีเบาๆหรือว่าไม่ดูโบมากเกินไปก็ใช้ของ Becca นะตัวนี้จะเป็นแบบงานผิวงาน skin งาน glowing งานแบบสายฝออะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็ประมาณนี้นะคะกับการรีวิวไฮไลท์ราคา 1,600 บาทแล้วก็ราคา 180 บาทนะคะถ้าใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ลองไปหาซื้อได้นะคะตัวของ Becca เนี่ยซื้อได้ที่ Sephora นะคะส่วน ODBO เนี่ยตัวนี้เนี่ยเจลซื้อมาที่ร้านเครื่องสำอางขายส่งแถวเดอะมอลล์บางกะปินะตรงน้อมจิตนะซึ่งอันเนี้ยเห็นว่ามีขายอยู่ที่ EVEANDBOY ด้วยก็ลองไปดูกันได้เลยเนาะก็สำหรับ2ตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปรีวิวประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปของเจลเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะและเจลก็มี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Jell Story นะคะมีเว็บไซต์นะคะชื่อว่า www.jellstory.com นะคะมี IG ที่เป็นชื่อเดียวกันด้วยค่ะก็เข้าไปดูกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเจลก็ขอตัวไปก่อนเนาะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย